เสียงฝีเท้ามันเริ่มดังขึ้นทุกคืน ตอนตี 2พอดีเป๊ะ เป็นเสียงลากเท้าเบาๆ ลากยาวไปตามทางเดินหน้าห้องเรา แล้วก็หายไปตรงบันได เราอยู่หอคนเดียวช่วงปิดเทอม เพื่อนกลับบ้านกันหมดแล้ว คืนนั้นเราสะดุ้งตื่นจากเสียงที่ชัดเจนกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่เสียงเดินผ่าน แต่มันมาหยุดกึกที่หน้าประตูห้องเรา ใจเราเต้นระรัว พยายามกลั้นหายใจฟัง ไม่มีเสียงอื่นใด นอกจากเสียงเงียบที่กดดัน พอเสียงนั้นหายไป เราก็ค่อยๆ คลานไปส่องตาแมว ไม่มีใครเลยสักคน ทางเดินโล่งสนิท เหมือนไม่เคยมีใครเดินผ่าน เราถอนหายใจเฮือกหนึ่ง แล้วกำลังจะกลับไปนอน แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่เสียงเดินออกไป แต่มันเหมือนคนกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องเรา เสียงเหมือนลมหายใจเบาๆ ปะปนกับเสียงครืดคราดชวนขนลุก เราแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวหรือส่องตาแมวอีกครั้ง ความเย็นเยียบแผ่ซ่านเข้ามาจากใต้ประตู จนเราต้องนอนขดตัวอยู่บนเตียงจนเช้า ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง